อุ้ยหาหมูกระทะกินดีฟ้า นี่ร้านพี่เบนเนื้อแน่นๆเต็มจานจานเบลอแล้วโอ้โห ว้าไข่ซาใบเลยเหรอโอ้ผักบุ้งยอดอ่อนฮะสัตว์ผักบุ้งก่อนฮะ <laughs> โอ้ยตับขยด <laughs> อู้อะไรเคี้ยวๆอ๋อแถวบ้านเลยสลายนี่ร้านพี่เบนซ์น่ากินน้ำจิ้มโอ้โห ก็มีพริกมะนาวให้อีกแซ่บเวอร์โอ้ บ้ากระเทียมกินแล้วแข็งแรงพริกเผ็ดแซ่บอันนี้แสบตูดแน่กู โอ้โหมะนาวเยอะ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 นี่หมูสามชั้นของโปรดแถวร้านพี่เบนซ์เขาเรียกเบคอนนี่ โอ้ยกุ้งกุ้งนี่ว้าตัวงำใจเลยอ่ะโอ้ มามึกมึกมึกกรอบกรอบนี่เข็มเข็มถึงจะเล็กแต่ว่ายาวเว้ย แหมเหมาะจริงนี่ผักบุ้งยอดอ่อนนี้ฉันไม่ใช่กระต่ายนะนี่แต่ว่ากะอีกอะไรกระต่ายน้อยโอ้ผักเพิกเพียบไข่นี่ลาดไปเลยนี่นวลนวลนุ่มนุ่มนี่เดี๋ยวไว้สดเดี๋ยวไว้สดใบเดียวไปพอเอาใบที่สองนี่ลาดไปจวบจวบนี่สดชื่นหวานเจี๊ยบนี่หอยจ้อเขาว่าลอยหนักหนาร้านพี่เบนนะมานี่ก็พอหอยจ้อแล้วนี่ ไก่จ้อไม่ใช่หอยจ้อไม่รู้แหละอะไรไม่รู้ร้อยนี่อันนี้ใช้ได้แล้วเว้ยชิ้นนี้ใช้ได้แล้วนี่น้ำจิ้มราดเอออุ้ย หล่อนไว้หล่อนไว้อ่าสักน้อยเถอะว่าหวานเจี๊ยบหมันกลมกลมละมุนลิ้นละลายในปานนี่น้ำไข่รสสดอยู่ใส่ไปสักสองสามใบ เนี่ยหวานเจี๊ยบละมุนลิ้น โอ้ เอามังไหมเล่าชาแฮ่โอ้ได้การเว้ย หวานหวานน้ำไข่ นี่เดี๋ยวต่อด้วยกุ้งเพราะว่ามันหัวมันมันจุกจุกนี่อ่ะกินได้ทั้งเปลือกกินได้ทั้งตัวนี่อะไรตับหวานนั่นปิ้งก่อน เอาละมุนละมุนอ่ะสไลด์ต่อโอ้ยตับสุกแล้วเว้ยนี่ นี่หวานหวานหวานตับจ้าราดด้วยน้ำจิ้มอันแซ่บ สวิงกิ้งไปเลยอ้ามอ้าวเข้าปากโอ้ โอ้ยสุดยอดเว้ย โอ้อันนี้วุ้นเส้นวุ้นเส้นนุ่มๆอ้าม โอ้คำโตโตจุกจุกไปเลยอันนี้สลายฮะอะไรนะ อะไรเจ๊จะกินเอ้ยยังไงขอกินก่อนเลยเว้ยไม่สนใจไข่แล้วแหละมันหยุดไม่ได้ต่อไปเลยจ้ายาวๆเลยจ้าเออมึงรอกูแป๊บรอกูแป๊บเออเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วเออให้รอก่อนให้รอก่อนเจ๊หยุดไม่ได้แล้วเจ๊ต้องกินต่อเพราะมันหยุดไม่ได้จริงๆค่ะเอาพี่เบนคิดตังค์ ว่ามาเลยโอ้ยหวานเจี๊ยบเนี่ยกิน จุกจุกก็ไป